เออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่วะเด้อจับโชมอุ้ยจักตัวน่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยนะครับวันนี้จะพามาดู การหาปลานะครับหาปลาข่อนนะครับที่ทุ่งนาอีสานบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ปั้นฝายก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะลงไปนะครับแล้วจะสะให้ดูครับ ปั้นฝายก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียเมื่อมึงกันว่าสิได้มีปลาบ่ นี่ครับ บรรยากาศโดย บรรยากาศโดยรวมครับ นี่ครับ
พอวิทย์ได้แล้ววะ
ฮะ
พอวิทย์ได้ในจักหน่อยก่อน
อ่ะลองลองมั้ง สาน้ำกันมั้ง พอมีปะ โอ้ ลองลองมึงลองลองมึง นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มีบ่ แมนบ่ล่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออคือหาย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  หายโอ้ไหนเด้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 พอพออีแล้วป๊าด พอเมียเอ้ย โอ้โห
โอ้ย
เห็นหางบ่พี่น้องลูบลูบลูบอู้ย มือแน่ในเด้อครับ
เอียนเอียนเอียน
ฮะ
เอียนเอียน
เอียนเอียนเฮงู อู้อู้เอียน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 ปลาไหลครับมีปลาไหลด้วยด้วยครับ
เอียนสองตัว
ว้ายงูงูงูลัว โอ้ งูสโน มีหอดงูอยู่ในโกนเว้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หางปลาดิ
ตัวอีกแล้วโอ้นั่นนู่นนู่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่หาอยู่หากินครับ หาปลาข่อนครับพี่น้องเอ้ย โอ้คือคือคือ จักตัวนั่น
สองสองสอง
พออีกแล้วเว้ยสองแล้ว เอาใส่หลุมก่อนโอ้นี่นะครับ มาโดยบังเอิญครับบ่ได้ตั้งใจมาเลยบ่ได้เอาอุปกรณ์การใส่ปลามาครับ โอ้ คืออยู่เว้ยคือคือคือ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ย
ตัวใหญ่
โอ้ คือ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 
หลาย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 แห้ง
ป้ายังล่ะ
ปะคอปะคอ
ไห้อะ รูปหางมึงมึงแม่นบ่ โอ้ หมานี่แหละพี่น้องเอ้ยปลาคอ ตัวงามอยู่ด้วยนี่ หมาหมามันหมาน โอ้คืออยู่เว้ย มีอีกวะล่ะ จับมาแล้วก็สิเอาป้าขึ้นแล้วครับมันนี่มาเมืองว่าสิ ได้หลายบ่ เอาจับขึ้นมั้งมีจักโต สิได้กลับล่ะ โอ้ ถึงโลบ่กะวะ โอ้ ได้พอตุ่มอยู่ด้วยนี่ ฮะ
ตัวงาม
ตัวงามอยู่ได้เนาะ โอ้ ถึงสิบตัวบ่ เกินอยู่ได้เนาะ โอ้ <laughs> มาหาโดยบังเอิญมื้อนี้ มึงนะครับว่ามีหลายบ่ครับ
หลายหลาย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เครื่องคุอยู่ด้านนี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ โอ้ กำลังกลับเด้อพี่น้อง เมื่อยแห้งมื้อนี่ ไป โอ้ เมื่อยสุดยอดเลยวะ นี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ เดี๋ยวยังหาอีกสางหนึ่งครับสางเก่าเขาครับ โอ้นี่ครับมาพออีกแล้วสางหนึ่งครับ ไปลองลองลงไปมา สางเก่าเขาเขาเด้อครับเด้อเนี่ยสางที่เขาหาไปแล้วเลยมาหา เขารอบสองครับ นี่ครับสางนี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสิมีบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ขนาดบ่ทันได้ซาเด้อพี่น้องเฮ้ย จับมึง ตัวใหญ่บ่ ล้างหน้ามึงล้างล้างหน้าให้ท่านผู้ชมของมึงนะ <laughs> โอ้ยเอาเอาเอาไหมเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซาเด้อพี่น้องเดี๋ยวซาเอาครับ อ่า ซาน้ำก็เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมามึงกันว่าสิมีป้าบ่บ่ครับ หาในสาเก่าเขาครับ อู้ จับเอาก่อนมีหยังวะ เออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่วะเด้อจับโชงอุ้ยจักตัวน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเร็วๆเอา เอาเอาตัวนี้ก่อน โอ้อีพอเอ้ยพี่น้องเอ้ยสองตัวนึงนี่ เอา เอามาซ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 า พี่น้องเอ้ย คืออยู่คืออยู่เดี๋ยวมามือกันครับ สางที่สองเด้อครับมือนี้สางที่สองของวันนี้ครับ สางเก้าเข้าครับพี่น้องมือนี้สางเก้าเขาเด้อ นั่น อู้เดี๋ยวเดี๋ยวจับจับเอาก่อนเลย คืออยู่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  พอบ่พอบ่ มีปลาคอสี่หาตัวสนันมั่งเลย โอ้หอนแห้งมือนี่พี่น้องเอ้ย หามมาหาปลาหาม
หาเลยมาหาเลย
เร็ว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  ปลายังล่ะ ปลาคอเตะ โอ้ สางนี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ยได้อยู่จักตัวนี่เดี๋ยว เปิดให้เบิ่งเด้อ โอ้ ปลาคอ หาตัวอยู่มีตัวงามครับพี่น้อง โอ้เมื่อยแห้ง โอ้หอนครับพี่น้องเอ้ยสางนี้ได้ซ้ำนี้แล้วครับเดี๋ยวมาเมืองกันว่ามีปลาหลายบ่ครับพี่น้อง ฝีมือวันนี้ได้สางที่สองได้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับสางที่สองของวันนี้ครับ ไปโอ้พอพอเมื่อยล่ะกลับบ้านกลับซอง